จากสถานการณ์ทางการเมืองมาดูสถานการณ์โควิด -19 การระบาดระลอกใหม่นี้นอกจากจะทำให้เด็กติดเชื้อไปแล้วกว่า 142,000 คน ยังทำให้เด็กเกือบ 400 คนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าครับ เป็นข้อมูลจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึง 4 กันยายนนี้มีเด็กติดเชื้อสะสมจำนวน 142,870 คน ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เฉลี่ย 200 คนต่อวันในเดือนสิงหาคมส่งผลให้มีเด็กกำพร้าแล้ว 369 คน โดยภาคใต้พบเด็กกำพร้ามากที่สุด 131 คนภาคกลาง 99 คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 92 คนภาคเหนือ 40 คนและกรุงเทพ 7 คน หากดูช่วงอายุพบว่าประมาณ 71% อายุ 6-18 ปีและ 33% เป็นเด็กปฐมวัยอายุต่ำกว่า 6 ปีนะครับ ส่วนภาพรวมโควิดวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 16,031 รายหายป่วยสะสม ขออภัยครับหายป่วยเพิ่ม 15,417 รายนะครับเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 220 รายยอดเสียชีวิตสะสม 13,731 รายครับ